สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็ทางชั้นเรียน ออนไลน์นะครับชั้นเรียนครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ <laughs> ชั้นเรียนเลขพยากรณ์ <laughs> พูดชื่อชั้นตัวเองก็ผิด ก็วันนี้ก็มาพบกันนะครับเวลาใกล้เคียงเดิมสายๆนะครับ วันนี้วันพุธที่ 22 เมษายนนะครับ ก็พรกฉุกเฉินก็มา 27 วันแล้วผมก็นั่งนับอยู่นะ สถานการณ์ก็อย่างที่ท่าน โฆษกท่านว่าก็คือ มันก็เป็นผลมาจาก 14 วันที่แล้วที่มันลดลงจากวันนี้เพราะเราก็ตอนนั้นเราก็หยุดกันมานานนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรายัง คือช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่บางทีก็ปลดบ้างบางจังหวัดอะไรเงี้ยมันก็ถ้าเกิดว่าเชื้อมันยังอยู่เนี่ยมันอาจจะโผล่ไปสูงขึ้นในอีก10 กว่าวันข้างหน้านะครับยังไงก็ถ้าใครไม่มีเหตุธุระจำเป็นอะไรก็ขอให้ทุกท่านอยู่บ้านกันก่อนนะครับหรือถ้าใครมีเหตุธุระต้องไปก็ป้องกันตนเองและป้องกันผู้อื่นด้วยการสวมหน้ากากอนามัยนะครับ ถ้าแบบ จะให้ดีก็สวมแว่นตาด้วย นะ <laughs> สวมแว่นตาด้วย ก็ พออย่างน้อยมันก็แบบมันมีอย่างน้อยก็ติดแว่นนะถ้าอะไรฝอยละอองอะไรจะเข้าตาก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพเลยนะครับก็ป้องกันทั้งตัวเองและคนอื่นนะก็ใส่กันหมดนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่า ใครเป็นหรือไม่เป็นเราไม่รู้หรอก เราเป็นเราก็อาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับก็สวมเราป้องกันคนอื่น แล้วก็ ที่คนอื่นก็สวมด้วยอย่างเงี้ยมันก็ได้แบบว่า ป้องกันกันหมดไม่ต้องมาระแวงกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้นะ โอเค ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ มาถึงเลขกลุ่ม ที่น่าจะเป็นกลุ่มเหมือนกับเมื่อวานครับเมื่อวานอาจจะดูดีหน่อยนะ6965นะแต่ว่ามี96เนาะแต่วันนี้ไม่มีแล้ว เป็นกลุ่ม559ผมขึ้นว่านักจัดการผู้สุขุม เลขที่มีปัญหาพวก159พวกเนี้ย นะครับเลขพวกเนี้ยที่มีปัญหาจริงๆ ที่มักจะถกเถียงกันคือ เลขกลุ่มแบบเนี้ย ที่มี15หรือ9เนี่ยเฉพาะเลขพวกนี้วนไปวนมาเงี้ย เป็นเลข เข้าวัดไหม <laughs> สำหรับผมมันไม่ได้เข้านะ อย่างนี้ผมบอกทุกครั้งว่าเลขมันบอกแค่แนวทางแต่คน กำหนดว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะต้องเป็นเจ้าชะตาต่อให้คุณมีเลขนี้สะท้อนตัวเอง มันก็สะท้อนแนวทางเท่านั้นมันไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องเข้าวัดหรือว่าคุณจะต้องเป็นคนดีคุณจะต้องอยู่ในศีลในธรรม เลขมันบอกไม่ได้ครับ เลขมันบอกไม่ได้ มันกำหนดไม่ได้ อันนี้คือเป็นเหตุที่หลายคนไม่เข้าใจว่า คือเราฟังมาเฉพาะว่าเลขเนี้ยได้เข้าวัดเข้าวานู่นนี่นั่นอะไรบางคนก็เข้า แล้วคนที่ไม่เข้าหรือคือเราต้องเปิดถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้ศึกษาใช่ไหมเราต้องเปิดนะครับเราต้องเปิดใจนะไม่ใช่เราแบบเขาว่ามา เราต้องเปิดใจว่าแล้วไอ้คนที่มันใช้เลขพวกเนี้ยแล้วมันไม่เข้าวัดเนี่ยมันเป็นยังไง นึกออกใช่ไหม มันเป็นยังไงมันมีวิธีการแบบไหนหรือเปล่าหรือมัน เพราะว่าถ้าเกิดเราเชื่อแบบนี้สมมติว่าเราเชื่อแบบว่าแหมคนเลขนี้มันต้องเป็นคนดีแน่ๆมันต้องเข้าวัดเข้าวาเป็นคนแบบสุขุมเรียบร้อยอะไรเงี้ย เราอาจจะโดนหลอกได้ง่ายๆ <laughs> นึกออกไหมหมายถึงจากคนพวกเนี้ย นะครับโดนหลอกยังไง นะครับคือผมไม่บอกแล้วว่าเลขมี2ด้าน ถ้าเป็นคนดีมันก็ไปด้านดีถ้าเป็นคนไม่ดีมันก็ไปด้านไม่ดีและไอ้กลุ่มเนี้ยมันเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับการจัดการการวางแผน ความนิ่งเงียบสงบ พูดถึงนะนิ่งเงียบสงบมันดูแบบโอ้โหดูสุขุมดูนุ่มลึกดู มีหลักมีเกณฑ์ก็จริงครับมันก็มีหลักมีเกณฑ์แต่ถ้าให้เรามองกลับกันนะถ้าเขาเป็นคนไม่ดีอ่ะ เป็นคนชั่วแบบ สุขุมนุ่มลึกชอบวางแผน จัดการอะไรเนียบเลย จะปล้นธนาคาร ไปปล้นไปจี้หรือว่าพูดพลิกแพลงกับเราเนี่ยอย่างสุขุมเนี่ย มองนี่คือมันก็แนวอะแนวเดียวกัน แต่มันเป็นคนไม่ดีไงมันเป็นคนชั่วมันเป็นคนที่ชอบเอารัดเอาเปรียบคนแต่มันมีเลขนี้สะท้อนตัว คุณว่าน่ากลัวไหม มันก็น่ากลัวถูกไหมเพราะเลขมันบอกแนวทางไม่ได้บอกว่าคุณต้องถามว่าได้เลขนี้จะเข้าวัดไหมสำหรับส่วนตัวผมไม่มอง ว่าจะเข้าวัดเข้าหรือไม่เข้าอยู่ที่คน แต่ว่ามันบอกแนวทางได้ว่าคนคนนี้มันมาแบบนิ่งๆเงียบๆชอบจัดการนักวางแผนสุขุม บุคลิกภายนอกเลยดูเรียบๆเลยดูแบบ คือไม่รู้แหละมันคือแยกไม่ออกว่าเป็นคนยังไงคือหน้าตานี่คือแต่ว่าบุคลิกมันดูแบบน่าเชื่อถือแหละ ดูแต่งตัวดีดูสุภาพเรียบร้อย ดูสุภาพดูเรียบร้อยดูเงียบๆไม่พูดไม่จา นะบุคลิกประมาณนี้ ขรึมๆอ่ะแต่ไม่เชิงเข้มเท่าไหร่อย่างน้อยก็มีก้าวอยู่เนาะยังดูแบบอาจจะมีแต่งตัวอยู่บ้างนะครับ ส่วน วิธีการทำงานค่อนข้างจะทำอะไรเป็นหลักเป็นเกณฑ์บางครั้งถ้าเกิดว่าเป็นแนวที่มันด้อยจริงๆก็คือมันจะดูแบบเหมือนไม้บรรทัด มาก <laughs> นะครับมีแนวเป็นเป๊ะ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  ต้องดูเลขอื่นประกอบด้วยไหม ก็ต้องดูครับดูแค่กลุ่มเดียวไม่ได้มันก็ต้องดูเลขอื่นประกอบด้วยอันนี้คือคำถามในชั้นเรียนนะครับ ก็ต้องดูเราก็ต้องดูเลขอื่นประกอบด้วย แต่ถามว่าถึงจะดูเลขอื่นประกอบด้วยผมบอกแล้วว่าทุกเลขอ่ะมันไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนดีหรือไม่ดี ถึงเลขดูประกอบสิ่งที่ต้องประกอบจริงๆคือเราต้องศึกษาคนคนนั้นก่อน นะครับเราต้องศึกษาคนคนนั้นก่อนว่าคนคนนั้นก็เป็นคนยังไงก่อน หรือว่าอย่างน้อยก็ยังรู้ถึงจะไม่ได้เจอตัว ก็ประมาณว่า สอบถามจากคนที่รู้จักหรืออะไรพวกเนี้ยหรือเรา ก็มองก่อนคือดูถ้าเบอร์คนต้องเวลาที่เราดูเบอร์ใครสักคนหนึ่งเราต้องมองสองด้าน เราจะมองด้านเดียวไม่ได้ครับไม่ได้เลย เราจะแบบเอ้ย คนนี้ต้องดีแน่ๆไม่ได้ไม่มีทางเป็นไปได้ ไม่มีทางเป็นไปได้บอกว่าจะดีไม่ได้เลย เพราะว่าจากประสบการณ์ของผมเองนะผม ทำนายมาหลายหมื่นเบอร์เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่จะบอกว่าคนนั้นดีหรือไม่ดีบอกไม่ได้ 100% เลยบอกไม่ได้ แต่ถ้าใครการันตีว่าคนนี้ดีแน่นอนเนี่ยผมเชื่อเลยเขา โกหกอะ <laughs> เป็นไปไม่ได้ครับเป็นไปไม่ได้ นะครับแต่ถ้าถามว่าแนวทางอะบอกไปแนวไหนใช่แนวเนี้ยถ้าเป็นวิธีการจัดการของกลุ่มเลขเนี่ยก็คือ ละเอียด คือละเอียดไม่ได้แบบว่าละเอียดยิบยิบยิบแบบพวก17พวก77อะไรนะแต่เป็นแบบว่า มีหลักเกณฑ์แน่นอนมีความชัดเจนว่าจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้คือเขามีกรอบของเขาอ่ะสมมุติว่า เวลาจะจัดของอ่ะก็จะจัดเป็นระเบียบเอางี้ดีกว่านี่ไงจะจัดเป็นระเบียบรู้จะต้องจัดวางอะไรอะไรยังไง ให้มันแบบฟิกที่สุดคุ้มค่าที่สุดแล้วก็ลงตัวที่สุด นะครับค่อนข้างจะเป็นแนวทางแต่ว่าข้อด้อยก็คือ ไม่ค่อยจะแบบทำตามใครเท่าไหร่วิธีการทำนะครับ ก็ต้องแนวนี้แนวนี้แนวนี้หรือบางทีถ้าเราต้องการอะไรที่มันแบบ ดูมีจินตนาการหน่อยดูสวยงามดูอะไรหน่อยเขาคงไม่ใช่แนวนั้น <laughs> แต่แนวจัดการแนวนำเสนอที่เป็นรูปแบบของหลักเกณฑ์ชัดเจนนะอันนี้ใช่ ส่วนวิธีคิดอันนี้น่าจะเด่นที่สุดในกลุ่มของเลข559นี้ <coughs> ก็คือ เขามองอะไรค่อนข้างจะขาดทีเดียวเลยนะ คือเขารู้ว่ามันต้องแบบเนี้ย แล้วก็เป็นคนที่คิดพอสมควรใช้เวลาคิดพอสมควร ต้องรู้ว่ามันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช้หลักใช้เกณฑ์ใช้มุมมองที่ค่อนข้างจะชัดเจน ถามว่าคิดช้าไหมพอมันมี9เนี่ยอาจจะไม่ได้ช้ามาก แต่ถ้าเต็ม10ก็ให้สัก9อ่ะ นึกออกไหมถ้ามันความช้านะถ้าช้าเต็ม10เนี่ยได้ประมาณ9 8 9เนี่ยแต่ก็ไม่ได้ถึงว่าช้ามาก จะช้ามากก็10ไปเลยอันนี้ไม่ถึงแต่ถ้า5 5เนี่ยในช้าแน่แต่พอมี9ปุ๊บมันเหมือนแบบมีแนวทางมีอะไรที่มันโฟลว์ออก ก็ ให้สัก8/9นั่นแหละ คิดละเอียด ค่อนข้างจะละเอียดถี่ถ้วนอยู่พอสมควร คือไม่ใช่แบบเชิงย้ำคิดย้ำทำขนาดนั้นแต่ว่า คือมันต้องแน่มันต้องชัวร์เอาชัวร์ เหมือนคนจะเหมือนกองหน้าที่แบบต้องจังหวะโล่งๆจริงๆอะไรเงี้ยถึงจะยอมยิงอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็แบบเนี้ยถ้าเกิดว่าอยู่ท้ายเนี่ยอยู่ท้ายนะแนวการตัดสินใจแบบเนี้ยค่อนข้างจะมั่นคงพอสมควร แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นแนวที่อิเล็กเคขามาก่อน <laughs> แล้วท้ายเนี่ยก็ยังมองว่าอ๋อเป็นคนที่ทำงานอาจจะไม่แบบเป๊ะๆมากแต่คิดเนี่ยคิดมาจากบ้านละไอเรื่องทำงานอาจจะเป็นแนวตามด้านหน้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนเรื่องอื่นที่น่าสนใจก็เรื่อง การเงิน คือถ้าเป็นงานที่มันเน้นความแบบเนียบระเบียบอะไรพวกเนี้ยผมว่าเขาผ่านหรืองานที่เกี่ยวกับการ อะไรที่มันดูเป็นหลักการดูมีความชัดเจน อย่างไอ้นี่ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง คุณลองนึกถึงภาพงานบริการที่มีความชัดเจน ต้องเป๊ะๆต้องส่งของถึงวันนี้วันนี้นี่นี่นี่ ไอ้เลขพวกเนี้ยมันก็สะท้อนตรงนะคุณจะบอกว่ามันช้ามันอะไรแต่ว่าคือถ้าเขาบอกว่า2วันก็จะถึงแล้วมัน2วันไม่เกิน ทุกครั้งที่เขาส่งจะส่งนะ เนี่ยมันเป็นความน่าเชื่อถือ ในชั้นเรียนถามว่า อยากบวชบ่อยๆ คือเลขกลุ่มเนี้ยเป็นเลขแนวความคิดที่จะเชิงประมาณอยากจะ ทำอะไรจริงจังอยากจะไป ให้มันหลุดจากตรงเนี้ย ไอการที่เราไม่หลุดจากตรงนี้สักทีเนี่ย นะครับมันเป็นการที่เราแบบพยายามแบบ มันเบื่อตรงเนี้ยบางทีเลขพวกเนี้ยจะมีลักษณะด้านด้อยคือขี้เบื่อนะครับขี้เบื่ออะไรที่มันวุ่นวาย อะไรที่มันเยอะมากๆจัดระเบียบไม่ได้คือพอมันเลยลิมิตที่สามารถจัดให้มันลงตัวได้แล้วจะรู้สึกแบบอยากปลีกตัวออกไปไม่อยากอยู่ใกล้ใคร อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ คำว่าอยากบวชนะ ผมมองว่าคนส่วนใหญ่ที่จะอยากบวชเพราะว่าอยากปลีกตัวออกจาก ความวุ่นวายในสังคม ประมาณเนี้ย นะครับคือถ้าจัดการไม่ได้แล้วเพราะเลขมันก็สะท้อนมาทั้ง77แล้วก็559เอง เลขมันสะท้อนแนวนั้น ถามว่าใจเย็นไหม คือก็ไม่ได้เชิงเย็นแต่รู้สึกว่า ไม่ชอบความวุ่นวาย แค่นั้นแหละ <laughs> ประมาณนั้นครับ อ่ะโอเคส่วนเรื่องการ เรื่องอื่นๆอีกก็คือเรื่องของความรักนะความรักเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นคนตรงไปตรงมาเทนตรงขาดความโรแมนติกนิดนึงนะ ก็ ถ้าชอบแนวแบบ ใจเย็นๆนะค่อยๆคบกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยโอเคได้แต่ถ้าชอบแบบแนวหวือหวาแบบแนวโรแมนติกแบบแนวอะไรเงี้ยก็คืออาจจะไม่ใช่ ความรักอาจจะไม่เด่นในมุมมองของเรื่องของกุ๊กกิ๊กอะไรเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีแต่ถ้าเรื่องของความมั่นคงยาวนานถาวรอะไรพวกเนี้ยได้อันเนี้ยคุยคบกันนานๆเนี่ยได้ นะครับ ก็คือยอมรับเหตุและผลของกันอะไรพวกเนี้ยอาจจะเจ้าระเบียบนิดนึงนะแต่ก็ บางคนก็ชอบนะแนวแบบเนี้ยมันจะได้จัดการชีวิตอะไรได้ดีในระยะยาวอะไรเงี้ยแต่แบบส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงความรักอาจจะเป็นแนวแบบ เชิงสนุกสนานเชิงอะไรพวกเนี้ย นะครับแล้วแต่คนชอบเนาะ ส่วนแล้วเมื่อกี้ข้ามเรื่องการเงินเนี่ยถ้างานแบบที่ตรงแนวที่เขาเป็นนะความชัดเจนอย่างเงี้ยส่วนใหญ่คนพวกนี้จะมักได้รับความไว้วางใจจากทีมคือมันเป็นเลขทำงานอ่ะมันไม่ใช่เลขเชิงการเงินตรงๆเพราะฉะนั้นถ้างานเป็นแบบเนี้ย มันก็สอดคล้องกับ รูปแบบของการเงินที่มา ได้ซื้อความน่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ย นะครับ อ่ะนะครับอันนี้คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับ คำถามในชั้นที่ว่า77หรือ559ที่มองแล้วใจเย็นอยากบวชบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย คิดละเอียดนี่มาจาก77นะ559นี่ก็ระดับหนึ่งแต่ถ้าถามว่าคิดละเอียดเนี่ยละเอียดยิบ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 เลยเนี่ยย้ำคิดย้ำทำเนี่ย777มาจาก77เลย แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีคนขอเลขนี้นะก็เลยแบบไม่ได้แต่ว่าถ้าในชั้นเรียนมีนะครับ ลองไปศึกษาดู อ่ะโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทางชั้นเรียนที่วันนี้ได้มาพบกันนะ สำหรับวันพรุ่งนี้จะเป็นเลขอะไรก็เดี๋ยวมาเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ